สมรักคำสิงห์ครับ จะขึ้นชิงเหรียญทอง กับเซราฟิมโทโดรอฟครับ สมรักแต่เป็นภาษาอังกฤษแล้วลักเป็นโชคเลยนะครับ นี่รายชื่อกรรมการครับมีนิวซีแลนด์อียิปต์ปากีสถานปาโตริโกและก็ตุรกีครับ
This next bout is scheduled in the featherweight class.
Le prochain combat, catégorie poids
กรรมการ อเมริกันครับ
The featherweight division is 125 pounds or 57 kilos.
Pour les moins de 125 livres ou 57 kg.
Introducing the boxer in the red corner,
สมรักคำ สิงห์ครับวันนี้มาในชุดสีแดง
hailing from Thailand,
Dans le coin rouge et représentant la Thaïlande,
Somluck Khamsing.
ด้านหลังเราจะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์
And his opponent out of the blue corner from Bulgaria,
ของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวอยู่ด้วยนะครับ อายุ 23 ครับ สูง
Dans le coin bleu et représentant la Bulgarie,
170 นะครับ จากขอนแก่น อายุ 27 สูง
Serafim Todorov.
177 นะครับ เพชเทราครับบัลแกเรีย สูงกว่าเรา 7 เซนติเมตรครับ นี่คือแชมป์โลก 3 สมัย แชมป์ยุโรป 2 สมัยครับ ผลงานเขาผ่านยูเครน ผ่านออสเตรเลีย ผ่านเยอรมัน ผ่านสหรัฐ ผ่านสุดยอดทั้งสิ้นเลยครับ นักมวยเหมือนกันเลยครับ จังหวะฝีมือแล้วก็ลวดลายเยอะ บางทีก็ทิ้งหมัดไว้ข้างๆหน้าขาครับ เหมือนกับมูฮัมหมัดอาลีของเราผ่านเปอร์โตริโกเซาท์แอฟริกา รัสเซีย แล้วก็อาร์เจนตินาครับ อเมริกากลาง อเมริกาใต้ ยุโรป แล้วก็ เขาบอกขอนแก่นด้วยนะครับ แล้วก็ เซาท์แอฟริกาครับ 4 ทวีปเลยนะครับ ยกที่ 1กำลังจะเริ่มขึ้นครับท่านผู้ชมครับ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจถ่ายจากบาร์เซโลนานะครับ นี่คือศึกประวัติศาสตร์ของ วงการมวยไทยและก็คนไทยครับ ยกที่ 1 เริ่มขึ้น มวยขวาด้วยกัน แหมกอดสวยครับกอดแล้วงัดด้วยนะครับ กระดูกดีเหลือเกินตอนนี้ ของเราสั้นกว่าแล้วก็ เตี้ยกว่านะครับ ดูหมัดหน้าของเขาทิ้งไปข้างๆแบบฟรีนะครับสบายๆดาวแล้วครับหมัดขวาโดนทีหนึ่งแล้ว ก้มต่ำกรรมการเตือนครับว่าก้มต่ำ ไม่ได้เตือนว่าเรากดนะครับ โอ้โหลูกนี้ เราโดนครับข้างบนได้ข้างล่างแต่ว่าข้างบนนั้นก็ให้คะแนนมากกว่าอ้าวแล้วครับ ฝ่ามือครับกรรมการเตือนนักชกบัลแกเรียนะครับ โอ้โหโดนเราเหมือนกัน มาคะแนนไม่ขึ้นครับโอ้โหขวาตรงเลยโดนเต็มหน้าเลยครับ ลำตัวครับ ต่อยลำตัวต้องระวังครับเพราะต่อยข้างล่างข้างบนเปิด สวยครับเอาละครับมาแล้ว สมรักไม่เร่งด้วยนะครับดูสังเกตว่าแม้ว่าจะตามหลังคะแนนตามหลังแต่ไม่เร่งนะครับ ไม่เร่งเพราะว่าไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจกรรมการเตือนว่าก้มต่ำ ของเขายาวกว่าเราครับ เข้าไม่ได้ก็ออกมา ชกละเอียดมากครับไม่มีหลับตาไม่มีกระพริบตาครับ ของเขาต่อยลำตัวก็สวยนะครับแต่ว่าไม่ได้แต้ม มวยคล้ายกันเลยนะครับเท้าเร็วเหมือนกันแล้วจังหวะฝีมือลีลาคล้ายกัน สังเกตการล็อกของเราครับกอดแล้วอยู่แม้ว่าจะแขนอยู่ข้างใต้แต่ว่างัดขึ้นมาทำให้คู่ต่อสู้ต่อยไม่ได้ สวยครับ แต่ไม่ได้ครับต่อยลำตัวได้แต่ความบอบช้ำแต่กันโอ้โหสวยมากตรงนี้เอาแล้วครับมาแล้ว ว่าหมัดหน้าลูกนี้สวยมาก หมัดหน้าครับวันนี้สังเกตนะครับว่าหมัดซ้ายหมัดหน้ากลายเป็นหมัดทำแต้ม แล้วก็ซ้ายยาวๆไว้นะครับเพื่อจะวัดระยะไว้แล้วก็ ป้องกันเอาไว้เหลืออีก16วินาที แม้ถ้าจบแล้วยังนำอยู่ก็ดูดีนะครับ จบยกหนึ่งนี่นำอยู่นิดนึงก็ยังดูดีครับ เอาแล้วครับกระแทกลูกนี้ปลายหมัดครับ ปลายยกแล้วครับ เอาแล้วครับจบยกเราคงยังนำอยู่แล้วครับแบบนี้ สังเกตท่านผู้ชมครับว่าคู่นี้จะเต้นจะเดินนั้นจะเดินเป็นวงกลมเดินเป็นสี่เหลี่ยมนะครับไม่เดินตรงๆนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าใครเดินตรงแล้วโอกาสเสียเปรียบนั้นมีเยอะทีเดียวครับ เดินจะเดินหมุนเป็นวงนะครับ ลูกนี้ขวาโดนเต็มขมับเลยนะครับ ไม่ทราบว่าภาพนั้นไม่ใช่เรา นี่ถ่ายสดนะครับท่านผู้ชมก็เห็นภาพเมื่อสักครู่อย่าตกใจว่าเอ๊ะไม่ใช่สดหรือเปล่านี่สดครับ
สมองความคิดอะไรแข็งแรงนะบ้านนะ
ของเราก็ยังชกยังเกรงเหมือนเดิมครับแต่ว่าไม่เกรงมากนะครับเพราะว่าแหม นี่เป็นศึกแห่งชีวิตของเขาเลยนะครับ สุภาพบุญรอดนั้นเป็นโค้ชมูฮัมหมัดอาลีมาเชียร์ด้วยนะครับ นี่เป็นนักชกเหรียญทองโอลิมปิกแล้วเป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทที่แหม สุดยอดฝีมือของโลกครับมาชมอยู่ด้วย ยกที่2ครับ เราก็ ส่งใจไปเชียร์กันอีกครั้งหนึ่งครับ ของเขาฟรีดีนะครับ ชกสบายสบาย มวยคล้ายกันครับ แม่กติกาแม่นด้วยครับ ไม่ตอดข้างหลังด้วยครับบอกว่าอย่าผลักต้องถอยครับถอยไป1 ก้าว แม่ลูกนี้ ใช้ฟาดครับแต่ไม่ขึ้นนะครับ กล้ามแขนของสมรักไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนครับกล้ามแน่นจริงๆซ้อมจัดครับ วันนี้ความเครียดความเกร็งครับความแม่นหายไปนิดนึง โอ้โหลูกนี้สวยงาม แต่ไม่ขึ้นครับ เอาละครับมีขยับหลอกด้วยนะครับเริ่มจะมีความมั่นใจมากขึ้นยิ้มด้วยครับ มวยคู่นี้เคยเสมอกันมาแล้ว โอ้โหลูกนี้สวยเขา ขึ้นมาแล้วครับ2 แต้ม อาจจะมีอะไรหลุดอย่างผ้าพันเทปหรือเปล่าครับเช็ด นวดน้ำมันหรือ ผู้บรรยายบอกว่ามีเลือดออกมาไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเลือดจะมาจากที่ไหนสักแห่ง อัปคัตตรงนี้น่ากลัวครับโชคดีที่ไม่โดน คะแนนเท่ากันอยู่นะครับ มวยคู่นี้คะแนนน้อยเพราะว่าแหมชิงจังหวะกันจริงๆ โอ้โหสวยงามมาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหดูลักษณะแล้วนี่แม้กระทั่งยก3ก็ใจสั่นครับมวยมาถึงตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่นักมวยที่ใจสั่นเราเองก็ใจสั่นแล้วตอนนี้ พอดูลักษณะมวยแล้วมวยคู่นี้จะแพ้กันอย่างใกล้เคียงแล้วก็ฉิวเฉียดเหลือเกิน ลูกนี้จะโอเวอร์เฮดครับ โอ้โหลูกนี้สวยมากครับเอาแล้วครับ ดูจังหวะการลุกไล่ครับ4 แต้มเลยครับ นาทีทองนี่ร้ายกาจมากครับไหวพริบปฏิภาณและความฉลาดนั้นร้ายกาจมาก ไม่ว่า โอ้มีเลือดจริงๆครับเอ้าลูกนี้เสียหลักนิดนึง ผู้บรรยายพูดถูกแล้วครับว่ามีเลือดจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งจากคำสิงก็คือจากสมรักครับตรงใกล้ๆกับศอกขวานะครับ เอาแล้วครับสวยมากเอาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ ยก5นี่สมรักจะชกด้วยความสบายใจมากขึ้นครับ โอ้โห ขึ้นมา5แต้มแล้วครับ แล้วใกล้จะหมดยกแม่ถ้าคุมอย่างนี้นะครับ ได้เชียร์เลยครับได้เชียร์ครับอีก20วินาที แม่ถ้าคุมแล้วนำอยู่3แต้มเหลืออีกยกเดียวนี่มวยรูปนี้ครับได้เชียร์ครับ แล้วเขาต้องเดินแล้วครับตอนนี้เขาจะต้องเดินแล้วนะครับยกสุดท้าย เขาจะต้องเดินแล้วครับ แล้วสมรักนั้นชกเกมรับได้ดีเหลือเกิน เหลืออีก4วินาทีครับ ยกสุดท้ายเขาต้องเดินแล้วครับ แม่ส่ายหน้าแล้วครับ โตโดรอฟส่ายหน้าเลยครับ ถ้าพูดกันตามรูปการแล้วยกสุดท้ายนี่เราจะได้เห็นการเต้นของสมรักแล้วครับเพราะว่าโตโดรอฟนั้นจะต้องเดินอย่างเดียวแล้วครับ ชิงจังหวะครับชิงจังหวะมา 1-2 ลูกนี้ เป็นมวยที่ไม่ว่าชกมวยไทยหรือว่ามวยสากลครับนาทีทองเขาเก่งจริงๆสมรักฉลาด ในช่วงพักยกนั้นโตโดรอฟนั้นส่ายศีรษะครับ 3-1 ครับยกที่2เอาละครับ ตบมือรวมพลังกันครั้งสุดท้ายครับ 5-2 ท่านผู้ชมครับเราคงจะต้องใจสั่นกันอีก3นาทีครับ เราก็หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่เคยสมรักเคยเป็นนะครับเพราะยกสุดท้ายนั้นถ้าคะแนนเขานำถ้าเขาแซงแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้มักจะแซงกลับลำบาก จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ โตโดรอฟจะต้องเดินแล้วครับ เตือนเรื่องล็อกเอาละครับเรื่องล็อก อย่าเดินอย่าถอยอย่างเดียวครับถอยแล้วตอดด้วยกันแล้วกันเราหวังว่าอย่างนั้นนะครับอย่าเน้นถอยจนลืมต่อย ดูสิว่าเขาเคยเป็นนักมวยที่สายตาเร็วเหลือเกินครับเห็นอาวุธคู่ต่อสู้ทุกครั้งไป เอาละครับ 6-2 ครับ ฝ่ามือเตือนแล้วแม่ท่านผู้ชมครับเราก็ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับในชีวิตการบรรยายการแข่งขันกีฬานี้ที่ เสียวไส้ที่สุดครับ 3-6 ล็อกแขนโอ้โหล็อกแขนร้ายกาจมากครับ ล็อกไม่ว่าล็อกบนหรือล็อกล่างครับสมรักที่ร้ายกาจจริงๆครับกดสนิทเลยครับ ถอยแล้วต่อยด้วยเท่านั้นครับเอาแล้วครับ ชกเกมรับนะเขาชกได้เก่งมากหมัดซ้ายจะต้องรบกวนอยู่ตลอดครับ โอ้โห ขยับขึ้นมา4แล้วครับ แม่หมัดลำตัวก็ให้คะแนนซะด้วยครับตอนนี้ แม่ขยับขึ้นสัก7ก็เบาใจขึ้นอีกนิดนึงครับ เอาละครับ ดูครับดูการล็อกแขน โอ้โหเหนื่อยครับ เหลืออีกครึ่งยก ให้ดีๆเอาละครับสายตาใช้ได้ อย่าเน้นหนีอย่าเน้นกอดครับเหลืออีกครึ่งยกครับ นาทีครึ่ง เต้นน้อยไปนิดหนึ่ง เอาละครับมาแล้วครับขยับหลอกไว้บ้างทำให้เขาเอาแล้วครับดูการไล่แขนครับ <laughs> ไล่แขนแบบมวยไทยเลยครับ ขอให้ออกหมัดบ้าง สายตายังใช้ได้อยู่ เอาละครับสายตายังใช้ได้เอาละครับบวกสวยลูกนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับเหลืออีก58 57นำ3แต้มครับ ข้างล่างครับกองเชียร์กองเชียร์ แม่สามหมัดที่จะไม่ใช่ง่ายครับ แม่เหนื่อยโอ้โหลูกนี้สวยครับ ขยับมาเป็น5-7กดครับกรรมการเตือน ดีๆอีกสักหมัดหนึ่งมา เอาแล้วครับล็อกไว้ได้ ล็อกให้ดีเอาแล้วครับ ขยับให้ดี5-7อีก2แต้ม เอาแล้วครับหมุนให้ดีเอาแล้วครับล็อกตอบบ้างมา เอาแล้วครับดักสวย อีก21วินาทีครับ มาขอให้ตั้งสมาธิให้ดีหน่อย โอ้ อีก15วินาที13วินาทีเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ข้างล่างครับเหลืออีก10วินาทีครับ8แล้วครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับเราปลอดภัยแล้วครับ นี่คือนักมวยประวัติศาสตร์นะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือนักมวยประวัติศาสตร์สมรักคำสิงห์ครับ เมืองไทยของเราได้เหรียญทองแล้วครับ ประเทศไทยของเราคนไทยได้เหรียญทองแล้วครับ นี่เป็นเหรียญทองประวัติศาสตร์จริงๆครับ โอ้โห สุดยอดครับ ดูเหมือนว่าสมรักจะร้องไห้นะครับหน้าตาตื่น เอาละครับ ชูพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ โอ้โหร้องไห้ครับ โอ้ วันนี้เราเชื่อเหลือเกินว่าเขาชกคงเครียดมากเลยครับเพราะว่าชก ต้องทำสมาธิแล้วก็วางแผนตลอดเลยครับ